สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC แฟนคลับเย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ พศ 2023 จ้า วันเวลาก็ใกล้มาทุกวันทุกเวลาเลยนะคะ โอ้ย หมุนติวติวเลย ค่ะ ไอ้เบิ้งของอาจารย์อาริสาก่อนเนาะ เดี๋ยวสาวดำจะเขียนไอ้ออกจากโทรศัพท์ก่อนค่ะ เพราะว่าอาจารย์สมพงษ์เพิ่นให้มา2 งวด แต่ว่าสาวดำก็บ่ได้เอาลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลายหลายพ่อปู่หลายเซียนที่ให้มานั่งก็เลยเลื่อนจดผู้นั้นจดผู้นี้วันนั้นก็เลยลืมไปเลยบาดนี้ค่ะนั่นก็เลยลืมไปเลยบาดนี้ ก็เลยบ่ได้นั่นทำดนตรีสองเพลงนี่นำจ้า แล้วก็เด้อเพิ่นให้มาอาจารย์สมพงษ์ค่ะเพิ่นให้มางวดที่แล้วโอ้เสียดายนั่งลืมแบบว่ามันนั่นเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็ลืมค่ะว่าสิเอามาเอาแล้วก็ลืมตั้งแต่ของแม่สมุทรปราการเพิ่นก็ให้มานั่งก็ลืมค่ะเพราะว่ามันมีหลายอาจารย์เนาะนั่งก็ลืมคือกันงวดที่แล้วเพิ่นให้2เพิ่นให้029 029ค่ะออก92มันก็ถือของเพิ่นเนาะอาจารย์สมพงษ์กับอาจารย์สมพงษ์16 กุมภาพันธ์พศ2023นะคะล่างเพิ่นให้ตัวเดียวค่ะพี่น้องอาจารย์สมพงษ์ค่ะเพิ่นชื่ออาจารย์สมพงษ์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมานี่คุณพ่อชัยภูมิเพิ่นก็ให้มาคือแล้วจ้ะแล้วนั่งจะจดออกกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ของอาจารย์สมพงษ์นี่งวดที่2ของเพิ่นก็แต่ว่านางหอตะได้เอาลงงวดที่1นะคะเด้ออาจารย์สมพงษ์ค่ะเพิ่นส่งมาเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ส่งมาให้พร้อมค่ะเพิ่นส่งให้เบิ่งนะแต่บ่แม่นเพิ่นส่งมาให้สาวดำเด้เพิ่นส่งมาให้เบิ่งว่านี่ผมซื้อแล้วซั่นเนี่ยจ้ะแม่ปู่ฤาษีก็เฮ็ดมาให้แล้วจ้ะปู่ฤาษีก็ส่งมาให้แล้วพี่น้องเดี๋ยวนางค่อยจดให้เด้อนี่ปู่ฤาษีให้มาแล้วค่ะมานี่จดของอีพ่อชัยภูมิก่อนจ้ะ จดของอีพอชัยภูมิกันเด้อจ้า งวดแรกของเพิ่นเข้า3ตัวเนาะงวดที่2งวดคืองวดเมื่อกี้เนี่ยหลุดค่ะ นี่งวดนี้งวดที่3เพิ่นก็บ่กักไว้จ้า เพิ่นก็บ่กักไว้เนาะเพิ่นเอามาให้หมดทุกตัวเลยบาดนี้ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ เราจะไม่ทอดทิ้งซึ่งกันและกันเนาะ เดี๋ยวนั่งเขียนกันเด้อค่ะพี่น้อง 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2023 คุณพ่อชัยภูมิค่ะ พ่อชัยภูมิเนาะ3ตัวบน4หางค่ะเลข3ตัว4หางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อเลข3ตัว4หางค่ะ3ตัวบน4หางค่ะ505เอ้า มาสั่งว่าสิมีเบิ่นมีหามอีกแล้วเนาะบัดนี้อีพ่อ <laughs> ก็มีเบิ่นมีหามก็บ่ถือดอกสูตร เฮาเนาะ605 525 565 2ตัวบนบัดนี้ค่ะ2ตัวบนมี4หาง2ตัวล่างก็4หางเด้อพี่น้อง นี่ของอาจารย์พาคิดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำกันค่ะ2ตัวบน05 25 35 65ค่ะ2ตัวล่าง2ตัวล่าง45 43 46 47 สวัสดีค่ะ เลขงวดนี้ ตัวเลข3ตัวงวดนี้ขอให้เข้าปังปัง16 กุมภาพันธ์ ตัวเลขคุณพ่อชัยภูมิ คุณพ่อชัยภูมิเพิ่นให้มาแล้ว งวดนี้งวดที่3มีเลข3ตัวบน4หาง หาง2ตัวบนล่าง4หาง2ตัวบน 05 0 05 25 23 05 25 35 65แล้วก็43 45 46 47ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อชัยภูมิบนไหมาแล้วเด้อพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่3ของเพิ่นค่ะงวดแรกของเพิ่นเข้า3ตัวเด้อค่ะงวดเมื่อกี้นี่หลุดเนาะพี่น้องเนาะก็มีเขามีหลุดทุกผู้ทุกคนเนาะ งวดเมื่อกี้นี่หลุดจ้ะ งวดเมื่อกี้นี้หลุดงวดเมื่อกี้นี้หลุดนี้หลุดค่ะ งวดเมื่อกี้นี่หลุดงวดนี้ต้องถึกแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำกันค่ะ ดูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ดูนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมดูนำกันเลยนะคะ ดูน้ำกันค่ะ ปูชัยว่านเพิ่นก็ให้มาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะจะได้ แคปเอาไว้ค่ะแคปเอาไว้เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องแคปเอาไว้ เบิ่งน้ำกันแคปเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ พระอาจารย์มีเซนส์ ของเพิ่นให้หางเดียวค่ะ3 ตัวบน052อันนี้นี่เลขของอัน เลขพระอาจารย์มีเซนส์เพิ่นสิให้แล้วเพิ่นแล้วเลยเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้ให้ แล้วให้อีกเด้อค่ะเพิ่นให้แล้วเพิ่นฟันธงให้แล้วก็แล้วเลยค่ะ เลขงามคักเนาะ985เนี่ย985ค่ะ985 98 95และ85โอ้ยใจแม่นสำบายใจให้เนาะ แต่ละเซียนละเซียนกันให้มาจังซี่เนาะแต่เลขคือจังเลขปู่เลขย่าล่ะ ปู่ในอันสวนธรรมเพิ่นให้มีแต่แบบนี้ล่ะค่ะ หางเดียวเลย แล้วก็2ตัวหางหนึ่งเท่านั้น3ตัวก็หางหนึ่งเท่านั้นแต่เพิ่นให้ เนาะ จังซี่แล้วก็จังเนี่ย แม่ย่าเขียวอ่อนนี่ก็เพิ่นให้เห็นบ่ค่ะเพิ่นให้347หางเดียวค่ะ แล้วเพิ่นก็ เฮาก็ตัดเนาะค่ะเนาะ34 37 47ค่ะแล้วเลขล่างเพิ่นให้07จังซี่จังของอันพระอาจารย์มีเส้นเนาะเพิ่นจังซี่แหละเนาะคือถือก็ถือบ่หมดหลายคันบ่ถือ คันถือก็ได้หลายคันบ่ถือก็หมดหน่อยบ่หมดหลายเนาะ สิคือเลขปู่เลขย่าเพิ่นสิให้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เลขปู่เลขย่าเพิ่นก็อยู่อีกไอ้คลิปนึงเด้อพี่น้อง แม่ย่าบางบทก็ให้มาแล้วนะคะเมื่อคืนนี้ลงให้แล้วแล้วก็พ่อปู่388ก็ให้มาแล้วลงให้แล้วค่ะ แล้วก็แม่ย่าเขียวอ่อนลงให้แล้วนะคะ คลิปต่อไปเป็นเลขของพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ นะคะคลิปนี้ก็ มีเลข เท่านี้นะคะแล้วเลขของปู่ลึกลับนี่ก็ ไม่ได้มีให้เพิ่มนะคะ ปู่ลึกลับก็ไม่ได้มีให้เพิ่มค่ะ เนี่ยพี่น้อง ค่ะบ่ได้มีเพิ่มไว้เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะตัวเลขในงวดนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ถูกหวยกันทุกคนสำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ มานี่อันเพิ่นส่งมาให้ก็จะมีเลข แม่ย่าไพลีค่ะ เลขแม่ย่าไพลี เพิ่นให้มาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนางก็สิเก็บออกจากในโทรศัพท์ค่ะอาจจะลงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เลขปูเจ๊กจังซี่ คันพุ่นแล้วค่ะปู388เพิ่น ขอเด้อค่ะเด้อนั่งคันเพิ่นส่งมาคันเพิ่นโทรมาบอก นั่งจังสิได้เด้อค่ะ ไลน์มาบอกเพิ่นบ่มีไลน์ค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ใส่โทรศัพท์แม่ค่ะปู่388บ่คือสมัยตะกี้อันนี้พอปู่ศรีสุโธเพิ่นบ่ให้ใช้เลยค่ะเพิ่นอยากโทรเพิ่นก็ให้ยืมโทรศัพท์หมู่เป็นปุ่มกดเอา ตะกี้เพิ่นเล่นไลน์แล้วเพิ่น นั่นแล้วเพิ่นเล่นไลน์แล้วเพิ่นบอก <laughs> เพิ่นบอกเลข5 งวด 10 งวดถืกงวดเดียวนั่นพ่อปู่ทำโทษบ่ให้ใช้โทรศัพท์เลย <laughs> บัดนี้ให้มาสองงวดเข้าเนาะของเพิ่นเข้าทั้งสองงวด นี่งวดของเพิ่นอย่าลืมเด้อนี่เลขอันของอัน ปู่388เพิ่นได้ให้มาแล้วเด้พี่น้องเอ้ยให้มาแล้วเด้อ เลขปู่388งวดนี้นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ107เด้อค่ะพี่น้อง เลขล่างเพิ่นให้24นั่น เนาะอันนี้เลขของปู่ของย่า ขอทุกท่านโชคดีจ้า